เจอจะมานั่งนิ่งอื้อทำไมไปหยิบข้าวมากินดิเร็วๆฉันหิวแล้ว คนอะไร ไม่ได้เรื่องเนอะมันเข้ามาในบ้านเรามาขโมยของไว้ใจไม่ได้ละเมียแกขโมยเครื่องเพชรของฉัน ปวดหัวไปออกไป ไผ่เธอก็อยู่กับฉันมานานแสนนานตั้งแต่อาหมิงตายไปก็หลายปีแล้วนะหนูอะไม่คิดจะมีสามีใหม่หรอเอาที่รวยๆเขาจะได้ดูแลหนูได้นะจะมาอยู่กับแม่คนแก่ๆเนี่ยมันไม่ดีหรอกเนาะ
ไม่ดีกว่าค่ะคุณแม่ ไผ่อยากดูแลคุณแม่แบบเนี้ยไผ่ก็มีความสุขแล้วค่ะ
อืมเจอเธอจะไม่เป็นตัวอย่างนะเห็นไหมขนาดผัวเขาตายไปตั้งนานนะเขายังซื่อสัตย์อยู่กับฉันน่ะเขายังไม่คิดมีผัวใหม่เลยนะ
ค่ะคุณแม่
คุยอะไรกันอยู่ครับสาวๆขอผมคุยด้วยคนสิ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกลูกแม่ก็คุยตามภาษาแม่ผัวกับลูกสะใภ้เท่านั้นแหละ <laughs> อุ้ยท้องเริ่มร้องแล้วเจอ ไปเตรียมอาหารมาเร็วฉันจะกินกับลูกๆฉันไปฉันหิวแล้ว
ไม่ต้องลำบากจือเขาหรอกค่ะคุณแม่ ไผ่ได้เตรียมอาหารไว้เยอะแยะเลยค่ะคุณแม่
อืม
มีของโปรดของคุณแม่ด้วยนะ
อุ้ยจริงเหรอลูกอุ้ยลูกสะใภ้แต่อันนี้ของแม่อุ้ยแม่ชอบนะอืมอย่างเงี้ยนะแม่ว่าแม่ต้องรีบทำพินัยกรรมแล้วล่ะยกให้ไผ่เยอะๆเลยนะลูกนะลูกสะใภ้หัวแก้วหัวแหวนของแม่อืม
แม่ครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปดูงานที่โรงงานก่อนนะครับ
อืมก็ดีเหมือนกันนะลูกตอนนี้ออเดอร์สั่งเพชรโรงงานเราก็เยอะนะเออแม่ฝากด้วยนะลูกไปไปดูทีนะอืมขอบใจมากลูก
ครับแม่ สวัสดีครับ
อืมไปลูกไปไปนะเจอจะมานั่งนิ่งอื้อทำไมไปหยิบข้าวมากินดิเร็วๆฉันหิวแล้ว นี่ต้องให้สั่งคนอะไร ไม่ได้เรื่องเนอะอืม
ทีนี้แหละ อีจือ ถึงเวลาที่แกจะได้กระเด็นออกจากบ้านหลังนี้ไปได้แล้ว <laughs>
อ้าว ฉันไว้ตรงเนี้ยมันหายไปได้ยังไงเนี่ยจะรีบไปงานด้วยเนี่ยไผ่ไผ่เอ้ยมาหาแม่สิลูก
ค่ะคุณแม่ มีอะไรหรือเปล่าคะ
แม่เอาสร้อยเพชรอะใส่กล่องวางไว้หัวเตียงเนี่ยแล้วมันหายไปได้ไงแม่ก็จะรีบเนี่ยช่วยแม่หาหน่อยสิลูก
ค่ะแม่
เออไปไหนของมันนะเนี่ย เนี่ยจะรีบๆอยู่ด้วยนะเนี่ย
เออเมื่อวันก่อนอะไผ่เห็นจืออะเข้ามาในห้องคุณแม่ด้วยนะคะ ต้องเป็นจือแน่ๆเลยอะที่ขโมยสร้อยเพชรของคุณแม่ไปอะ สร้อยเพชรของคุณแม่อะ ราคาเป็นร้อยล้านเลยนะคะ เรา รีบไปค้นห้องจือกันดีกว่าค่ะคุณแม่
ดีเหมือนกันลูกไปเราไปห้องจืดกันไป นะลูกไปหาไปเดี๋ยวแม่หาตรงนี้ อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอตามตู้ก็ไม่มีอยู่ไหนเนอะ
คุณแม่คะ เจอแล้วค่ะ
ไหนไหนดูใช่ใช่ใช่เนี่ยของแม่จริงๆด้วยอีจือเอียสรพิษอีงูชั่ว มันเข้ามาในบ้านเรามาขโมยของไว้ใจไม่ได้แล้ว ฉันเนี่ยสงสัยจะไม่เลี้ยงแกไว้อีกแล้ว ดูนะแม่เจอมันนะแม่จะไล่มันออกจากบ้านเลยเราไปดักมันดีกว่ามันไปซื้อกับข้าวอยู่ไป ไป มาแล้วเดี๋ยวแม่จัดการเอง ว่าไงอีนางสรพิษ มีอะไรจะแก้ตัวไหมเนี่ยฮะ
คุณแม่พูดเรื่องอะไรคะฉันไม่เข้าใจ
แกไม่ต้องมาแก้ตัวอีงูพิษออกไปจากบ้านฉันไป ฉันน่ะเลี้ยงแกไม่เชื่องหรอกคนอย่างแกเอียสรพิษ หึขโมยสร้อยเพชรฉันยังมาปากแข็งอีกนะแกใส่หัวไปจากบ้านฉันไม่ต้องมาอยู่บ้านฉันอีกขี้ขโมยไป
คุณแม่ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
แกถามเมียแกดูดิมันเรื่องอะไรนี่ไงหลักฐานออกเนี้ยแล้วเมียแกขโมยเครื่องเพชรของฉันฉันเนี่ยไปค้นเจอในห้อง มีอะไรจะแก้ตัวแทนไหมฮะ โอ๊ย โอ๊ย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 
แม่
คุณแม่ แม่เป็นไรคะ
รีบพาแม่ไปโรงพยาบาลเร็วๆไป
เธอเป็นใครเนี่ย
คุณแม่จำหนูไม่ได้เหรอคะ
ฉันไม่รู้จักแกที่นี่ที่ไหนเนี่ยเออ แล้วฉันเป็นใครวะ
พี่หยอกพี่ไผ่คะ คุณแม่ฟื้นแล้วค่ะ พี่เหยาคะ เหมือนคุณแม่จะความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
แม่ แม่จำผมได้ไหม
ฉันไม่รู้จักพวกแก ปวดหัวไปออกไป
สมน้ำหน้าอีกแก่ ความจำเสื่อมแล้ว ทีนี้ฉันจะหลอกให้แกเซ็น ยกสมบัติให้ฉันทั้งหมดคนเดียว คุณแม่คะ ทานข้าวนะคะ คุณแม่ ไผ่มีเอกสารมาให้คุณแม่เซ็นนะคะ บ้านหลังนี้ แล้วก็มรดกของคุณแม่ทั้งหมด คุณแม่ยกให้ไผ่นะคะ เดี๋ยวไผ่จะเป็นคนดูแลคุณแม่เองนะคะ เซ็นตรงนี้ค่ะ
ฉันไม่เซ็นอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่เซ็นเลยทั้งนั้นเลย ไปออกไปอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่เซ็น
เอ๊ะ อีกแก่สมองเสื่อม แกจะงกสมบัติเอาไว้ทำไม อีกไม่นานอ่ะ แกก็ตายไปแล้ว มา เอามือมา
ไม่อย่ามายุ่งกับฉัน
อย่าทำให้ฉันโมโหนะ เดี๋ยวฉันอ่ะจะเอาแกไปปล่อยที่บ้านพักคนชรา ฉันจะบอกแกให้เอาบุญนะ ฉันนี่แหละ เป็นคนฆ่าอาหมิงลูกชายแกเอง ลูกชายของแก ก็เหมือนแกแหละขี้งก ถ้าไม่อยากตายอ่ะ ก็เอามือมาปั๊มซะเดี๋ยวนี้
ไม่ฉันไม่ปั๊มไปออกไปไม่อย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่ปั๊มจือเหยาช่วยแม่ด้วยลูกช่วยแม่ด้วย
แม่ นี่มันเรื่องอะไรกัน แต่แม่ แม่จำชื่อผมกับจือได้แล้วใช่ไหม
ใช่ลูก แม่ไม่ได้สมองเสื่อมหรอกนะ แล้วก็ไม่ได้ความจำเสื่อมด้วย ฉันอะเล่นละคร เพื่ออยากจะดูว่า เธออะ จะทำไงต่อไปไอ้เรื่องเพชรก็เหมือนกันนะ ฉันรู้ทุกอย่างว่าเธอใส่ร้ายจือ แล้วลูกชายฉันน่ะหมิงอ่ะเขาทำอะไรให้เธอเธอทำไมต้องฆ่าเขาด้วย <laughs> แต่ก็ดีนะเธอรับสารภาพพูดออกมาเองนะว่าเธอเป็นคนทำแบบเนี้ยฉันถึงแกล้งทำเป็นความจำสมองเสื่อมฉันอยากจะรู้ใครดีใครชั่ว ฉันถึงได้รู้ว่าเธอเป็นคนเลว <laughs> แต่ฉันอะจะให้โอกาสเธอนะ
คุณแม่คะ คุณแม่ไม่โกรธไผ่แล้วเหรอคะ แถมยังให้โอกาสไผ่อีก ไผ่ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
เดี๋ยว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 ฉันยังพูดไม่จบเลย โอกาสของเธอเหรอคือไปฝึกทบทวนตัวเองและไปเปลี่ยนนิสัยใหม่ในคุกไงล่ะยายไผ่ <laughs> เดี๋ยวโทรแจ้งตำรวจลูก
ไม่ได้เป็นคนทำแบบนี้